มาดู dialogue ข้อที่ 11 นะคะ Situation: Grit is helping his teacher carry some book to her desk. กิจกำลังช่วยคุณครูของเขาถือหนังสือไปที่โต๊ะของเธอ Teacher คุณครูก็พูดว่า Thank you very much กริดกิจก็ตอบ แค่นี้ข้อนี้ดูเป็น dialogue ที่สั้นมาก ดูกันว่าคุณครูจะพูดว่าอะไรและกริดจะตอบว่าอะไร ข้อ1มันเป็นการเติมก่อนแล้วก็ขอบคุณเธอมากนะกิจ Thank you, thank you very much กริดคือขอบคุณมากนะกริดข้อ A What the boy you are มันดูเป็นคำอุทาน เธอเป็นเด็กผู้ชายที่ โอ้ เธอเป็นเด็กผู้ชายยังไงกันนะแบบดูเป็นคำอุทานนะคะ มันดูความหมายมันกลางๆ ได้ทั้งดีแล้วก็ได้ทั้งลบ พี่ว่าข้อนี้ยังดูไม่ค่อยใช่ เราข้ามมาดูข้อ 2 ก่อน เผื่อเจอข้อที่ดีกว่า You must be a polite boy. คุณ must ต้องชัวร์ๆคุณต้องเป็นเด็กที่ polite มาก คุณต้อง polite คือสุภาพเรียบร้อย คุณต้องเป็นเด็กผู้ชายที่สุภาพเรียบร้อยมาก ขอบคุณนะที่ช่วย ขอบคุณมากนะกริดเธอต้องเป็นเด็กถ้าน้องไปช่วยครูขนของแล้วครูบอก เธอต้องเป็นเด็กเรียบร้อยมาก ขอบคุณที่ช่วยคุณนะ มันดูแปลกๆนะคะ พี่ว่ามันน่าจะมีข้อที่ดีกว่านี้ เราไปดูข้อ 3 It's very kind of you to help. Kind แปลว่าดีบอกเอ้ยเธอช่างเป็นคนดีมากที่ช่วย ขอบคุณนะที่ช่วยกริดมันดูเป็นเออใช่แบบ เอ้ย เธอช่างเป็นคนที่เธอ oh, it's very kind of you to help บอกว่าเธอช่างเป็นคนที่ดีจังเลยนะที่ช่วย ขอบคุณนะที่ช่วย มันดูเป็นอะไรที่ดีกว่า โอ้ เธอเป็นเด็กอะไรกัน ขอบคุณนะที่ช่วย มันดูเป็นความหมาย เอ๊ะมันดูดีไม่เท่านะคะ แล้วก็ You must be a polite boy. เธอต้องเป็นเด็กที่สุภาพมากแน่เลย ขอบคุณนะที่ช่วย มันก็ดูไม่ใช่นะคะ It's very kind of you to help. อ๋อ เธอช่างดีมากเลยที่ช่วย ขอบคุณนะ มันดูเป็นความหมาย เออ ใช่แล้วอ่ะ มันดูเป็นที่น่าจะใช่ที่สุดนะคะ ดูดีที่สุดแล้วนะคะเพราะงั้นข้อ 1A ตอบ 3 เอ้ย ข้อ 11A ตอบ 3 ค่ะ มาดูข้อ 4 You are always grateful to me. เธอช่างซึ้งสำนึก เอ้ยถึงเธอช่างซึ้งสำนึกในคุณต่อฉันตลอดเลย Grateful แปลว่า ซึ้งหรือสำนึกในบุญคุณ เช่น น้องจะเคยพูดแบบ Oh, and I am very grateful for your love. ฉันรู้สึกซาบซึ้งในความรักของคุณว่า I'm very grateful for your love ความหมายเท่ากับ thank for your love นะคะ พี่เขียนให้ดู I am grateful for your love สามารถเท่ากับว่า thanks for your love คือฉันรู้สึกซึ้งในความรักของคุณมาก เท่ากับฉันขอบคุณในความรักของคุณนะ แต่อันนี้ you are grateful to me คุณช่างสำนึกบุญคุณต่อฉันตลอดมาอะไรแบบนี้มันดูผิดความหมายนะคะ ดูข้อ B กันดีกว่า ว่าคุณจะตอบว่าอะไร บอกว่าครูขอบคุณมา เราควรตอบว่าอะไร That's fine ดีแล้วล่ะ That's fine fine ว่าดี That's fine ดีแล้วล่ะ สมมติน้องครูขอบคุณเนาะ เฮ้ยขอบคุณมากนะที่ช่วยครูถือของ That's fine ดีละดีแล้วล่ะ ดูไม่ใช่นะน้องดูแบบ ครูเขาขอบคุณแล้วคนถ่อมตัวไม่เป็นไรครับ ก็คือ not at all อ๋อไม่เป็นไร not at all คือไม่เป็นไรไม่ใช่ครูขอบคุณดีแล้วที่ขอบคุณหรือดีแล้วที่ผมช่วย มันก็ดูไม่ค่อยใช่ต้องแบบเอ้ยต้องเราควรจะถ่อมตัวอ๋อ not at all ไม่เป็นไร don't say that อย่าพูดอย่างนั้นนะสมมติน้องครูขอบคุณนะ don't say that อย่าพูดอย่างนั้น มันดูแปลกๆนะคะ น้องควรจะถ่อมตัว เออไม่เป็นไรหรอก เวลาคนช่วยน้องควรจะแบบเวลาคนขอบคุณน้องน้องต้องตอบว่าไม่เป็นไรเป็นสัญชาตญาณไม่ใช่ อย่าพูดอย่างนั้นนะ เออไม่ต้องมาขอบคุณหรืออะไร ข้อนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ข้อ4 forget it won't you ลืมมันซะ Forget it won't you คุณต้องลืมมันซะนะ แบบขอบคุณลืมมันซะ แบบมันดูจิกกัดไปนิดนึง พี่ว่า not at all ดีที่สุดนะคะเวลาคนขอบคุณทุกครั้งมันเป็นสัญชาตญาณต้องตอบว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่ใช่แบบ ลืมมันไปซะ อย่าพูดอย่างนั้นนะดีแล้วมันดูผิดปกตินิดนึงนะคะ